นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สนชัยโย พระบรมศิรสนชัยตนแก่นเงาเจียงจอมเจ้าจอมจาก บุญชูเชยชักชอบหกเท้ากอบกันนาอัศจรรย์เสียงนี้นั้น เกือนกองเสียงตื่นตองดอกสากล คนเพทานใจสันสถานปันทั้งปวงทั้งเขาหลวงสีเนนุราช ไหววันวาดกวยสารทั้งสัตตาบริพันธ์ทั้งเกศสันผู้ขอบพานบริวาร ทั้งเขาจักรวาลไกวกวัดแกว่งทุกแห่งหน ในไพพงหิมวาทเนื้อนกขาดใจตายผึกสาววางใบหล่น ดอกไม้มนมองดวงในไพ่ควงรสมาด ห้องให้ขาดสยบโศบกับตีนจ้องใจ เอาบาทไทยทุนผม ยินอารมณ์ลำบากคืดยากด้วยดอมเท้ามาบาเบาบ่อเมื่อเมือง ประนมมือเนืองทั้ง10 นิ้ว ตั้งไว้เหนือวางคิ้วกราบไหว้สาธุการ ข้าน้อยขอวอนวาน ดอมสองกุมารแก่นไทย ห้องหำให้รูปอกอยู่วอนวอน เชิญผู้ทอนแจ่มเจ้ากับทางนอเงามิ่งมัดที ตนเป็นมเหสีเลิศแล้วจงให้เมื่อผ่านแผ้วแก่สีพี ด้วยสีสวัสดีบลา ไหว้พระเวสสันดรเจ้าด้วยบทพระคาถาวา ตวัจจโน สีอิสโร ราชัน ราชังทะโน อุโภ ดังนี้เป็นเค้าตั้งแต่พระบาทเจ้าเจียรจากนี้เมืองมา หลายเพลาอัคคะเครื่องใจไพร่ เหตุว่า พระนี้เมือบ่ได้เป็นเจ้าแผ่นทะลง เชิญพระนี้เมือเป็นปิ่นคำปากเกตเกล้า เชิญพระนี้เมือเป็นเจ้าเจียงจอมพล ภาพสากลแรงหล้าแก่ไพร่ฟ้าหมู่เสนาเมือง ขอให้ยศศักดิ์เฮืองผ่านแผ้ว เชิญพระนี้เมือสถิตปราสาทแก้ว ให้มันหุ่งเฮืองโฮมเด้อ เชิญพระนี้เมือชม 16,000 นางหนุ่มเนา เชิญพระนี้เมือเป็นเจ้าแก่สีพี อุโภสองกษัตรีแก่นไทย บ่ควรพระศิลาสิปะนครไว้ ให้มันฮ้างเศร้าเป่าสูญหมองดอกพระเอ๋ย เชิญพระนี้เมือปูนป้องของเมืองเลี้ยงไพร่ฟ้า เชิญทั้งลูกสะใภ้ลานางแก้วมิ่งมัทที เชิญพระนี้คืนเมือหาผุสดีแม่แก้วกับทั้งองค์ผ่านแผ้วพญาพ่อปิตา เชิญพระนี้เมือเลี้ยงทารกาลูกน้อยอ่อน เชิญท่อนเท้าดอกเมือตุ้มดอกไพร่พล เชิญพระนี้คืนเมือห้องวิชัยยนต์ปราสาท เชิญมหาราชเจ้าเดี๋ยวนี้อย่าสู่นาน สร้างศิลาวิมานทองไว้ทั้งเมืองให้สูญเปล่า สร้างศิลาเผาเสือดอกทางบ้านให้หม่นหมองดอกพระเอ๋ย เชิญพระนี้เมือปูนป้องของเมืองเลี้ยงไพร่ฟ้า งามหน้ายิ่งกว่าสาวสวรรค์ ตามประเพณีอาชญาธรรมดังเก่า เป็นเท่าเล่าสองที นักขัตติยบัพพัง นิธิตังกวาลา นิธิตากวาแล้วดอกทอนี้ ตีฆ้องให้แน่โยม